ดูครับดู มันเล่นเหมือนเพื่อนนะทุกวันนี้นี่ฮะ แซ่บ สวัสดีครับ แฟนคลับทุกคนยามเช้า วันนี้เรามาเจอกับ ว้ายใครนี่ พระเอกสุดหล่อของเรา บัวบาน บัวบานงาแหว่ง เห็นดูดิเช็คดิเช็คของหน่อย นี่นะครับ ที่ กระเด็นไปเมื่อวาน บัวบาน จุจุนะลูก เดี๋ยวคุณตารู้ มันจะดู เลอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ เศษอาหารอะไรมันก็จะติดตามดินทำให้ดูเลอะๆนะครับ อันนี้หญิงชื่นครับเช้าๆก็ อยู่คนเดียวอย่าเข้าไปใกล้เขาดีกว่า แหม เอาอะไรไว้บนหัวแล้ว นั่นนั่น ยังมีความ นักเลงนะครับตอนเช้า อาจารย์ พ่อวันนี้ผมอยากไปส่งน้องพลอย อยู่นี่ดีแล้วครับ ไปป่วนน้องเขา เพราะจะไอ้บัวไปเป็นเพื่อนคง ทำให้พลอยร้องอย่างเงี้ย อู้แม่อู้แม่ โอ้โหซาร่า ดูด่าเขาสิ โอ้โหมีตึงึกโชกนิดนึงด้วย โอ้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  ชึบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ดู หญิงชื่นของเรานะ สวัสดียามเช้าแฟนคลับทุกคนน้ำยังไม่อาบนะครับ หมายถึงคนที่ดูนะผมอาบแล้ว วันนี้ภารกิจของวันนี้คงจะ ไปส่งน้องพลอยตอนถึงประมาณ9 โมง แล้วก็คงจะไม่ได้ไปไหนครับอยู่กับบัวบานอยู่กับ ชาวช้าง ครับวันนี้ ดูครับดู มันเล่นเพื่อนนะทุกวันนี้นี่เฮ้ย คิดดีเอ้ย งานนี้เริ่มงอนออกมาแล้วนะ โอ้โห จะบอกคุณตานะเว้ย ถ้ายังบอกคุณตานี่เราเจอกันนะบัว โอ้โหงอนหนีไปแล้ว ลืมเอาสับปะรดให้ชื่นเลยเดี๋ยวชื่นมันโกรธ แป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ย เอาสับปะรดเอานี่ดีกว่า เอา หญ้าที่ทางโครงการเขาแจกมาครับ รู้สึกเสื้อจระเข้ผมจะหมดนะครับ ใส่เสื้อนี้ เอา ว่าไง เดี๋ยวเอาจุ่มอะไรออกจะไปเอาหญ้าให้ชื่น ชื่นอย่านะเว้ยชื่น ให้ชื่นแล้วนะครับ เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นนะเริ่มแบบ ตะปุตะปุขึ้น ตอนนี้เราก็จะเห็นควานช้างขี่รถ ไปมาไปมาไปหา อะไรมาให้ น้องๆช้างกินช่วงเช้า แต่ถ้าอาจจะบ่นถึงจานเอ็ม ทำไมยังไม่มา เดี๋ยวก็มาผมว่านะเบิก ตาของเขานะ โอ้เป็นเหนียวกิน ถามว่าคนเลี้ยงช้าง ไม่ต้องคนเลี้ยงช้างดีกว่าถามว่าผมเนี่ย ไม่ชอบหน้าอะไรสำหรับช้างนะ ผมไม่ชอบหน้าฝนนะครับ เพราะว่า หน้าฝนนี่ทำให้แบบมัน พื้นมันแฉะมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนะ แล้วช้างต้องเดินทัวร์เดินอะไรมันทำให้เป็น ชื้นเป็นแฉะเป็นโรคอะไรตามมาหลายอย่างนะครับ ว่าไงหญิงชื่น ดูเขามีน้ำมีนวลมีเนื้อขึ้น หลังก็ โก่งขึ้นผมว่าอีกปีหนึ่งนี่สูงไว้เจ้าเดือนแน่ เมื่อวานเจ๊ ไปตามตบลูกเขยครับ ชื่นบอกหนูไม่รู้เรื่องเลย หนูเลิกกับเขาได้หลายวันแล้ว ไม่ได้ไปหาเขาหลายวันแล้วโอ้โหดู หลังนี่โก่งขึ้นแล้ว เริ่มดูดีขึ้นแล้ว ชื่นใจ แต่อยากให้เต็มรังนะเดี๋ยว กำลังขึ้นว่ากำลังแบบ หลังกำลังโก่งขึ้น คอก็ไม่ได้ตกนะครับหมายความว่าลักษณะหัวเขาไม่ได้ตกอย่างนี้นะ ไม่ได้ตกนะแต่ว่าแค่ยังไม่เต็ม สงบเสงี่ยมครับ ตื่นเช้ามามีอะไร ถ้าพูดหยาบๆก็ยัดเข้าไปในปาก ก็จะนิ่งกริบ ส่วนเฮียบัวของเรา ก็กินแต่ปลายอ่ะ โอ้ ไอ้ยาไอ้นะ เอามาใส่ตรงนี้อีก ฉลาด ฉลาดเหมือนใครเลย เหมือนพ่อเสือเลย อุ้ย เละ ท่านผู้ชมว่า ลูกชายเราจะโตมาเป็น เขาจะโตมาเป็นลักษณะแบบไหนครับ ทุกคนก็รอดูรอชมนะ ปีนี้ก็ครบ 10 5 ปี 6 ปี 7 ปี 7 ปีก็น่าจะประมาณตัวเท่าชื่นแล้วงาน่าจะใหญ่ ไม่รู้ว่ายังจะพาวิ่งเล่นเดินเล่นได้ไหมอะ8 ปี 10 ปี 11 12 13นี่คือเริ่มจะตกมันแล้วนะ ในข้างหน้าอนาคตการข้างหน้า อยู่ประมาณ ออกพรรษาก็จะขึ้น ลงช้างใหม่แล้วนะ เอา แซ่บ อร่อยดีมีประโยชน์ ช้างใครร้องอีกเนาะ การไล่ดิ บักไล่ดิ ไล่ บักไล่ เรียกพนักงานเบอร์หลายวัน ใช่ไหมครับมีของกินก็นิ่งๆนะไม่โวยวายกันนะ แต่ว่ารอติดตามถ้าวันนี้จะมีคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมดูบ้างนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับยามเช้าสวัสดีครับ กับเสียงช้างร้อง